ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่ผม TEWPLAYGAME นะครับผมก็อยู่กันในเกม Forza Horizon 4 นั่นเองนะครับผมก็กลับมาอีกครั้งสำหรับ Forza Horizon 4 นะครับหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเริ่มเล่นโดยการ live stream นะครับนะก็เดี๋ยวใน part นี้เราเปลี่ยนมาเป็นการอัดคลิปนั่นเองนะครับนะก็ ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับเราจะไปแข่งต่อนะครับซึ่งตอนนี้เราแค่ เลเวล5เองนะ ตอนนี้ตัวละครเราแค่เวล5เองนะครับก็เดี๋ยวเราจะ ไปแข่ง ต่อนั่นเองเราจะแข่งไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะแข่งหมดนะครับเราก็ เคลียร์ไปได้ หลายสนามอยู่พอสมควรนะตอนที่ไลฟ์สดนะครับก็เคลียร์ได้แบบหลายสนามเลยแล้วก็ปลดล็อกหลายสนามมาเหมือนกันนะครับนะก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปแข่งต่อเลยนะครับนี่เราจะไปแข่งที่ตรงนี้น่าจะเป็นการแข่งแบบ อะไรเนี่ย dirt นะครับก็คือเหมือนกับว่าแรลลี่นั่นแหละนะครับประมาณนั้น
Turn right.
เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปแข่งต่อนะครับ
Turn right.
อยู่กับซูบารุคู่ใจเอาเลย อันที่จริงมันก็ตรงไปได้ปะ
Recalculating route.
ยังไงเรา
In 200 meters,
เลี้ยวด้านหน้า ได้ครับ
turn sharp right.
Turn short right ฮึบ ซูบารุคันนี้นะครับWRX STI นะครับก็ เป็นรถที่แรงที่สุด
400 meters,
ที่มีแล้วนะครับ
turn left.
ก็เดี๋ยวอีกไม่นาน เดี๋ยวจะซื้อคันใหม่แน่นอนรอติดตามกันเลยว่าจะเอารุ่นไหน
Turn left.
แต่เท่าที่ไปดูมาเนี่ย รถก็ รถแบบดีๆอย่าง Ferrari Lamborghini หรือพวก NSX หรือ Audi อะไรพวกนี้ราคามันก็ ไม่ได้แรงมากนะ ราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ คือแบบหาแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้ เราจะ ไปซื้อรถใหม่กันอะไรประมาณนั้นนะ ตอนนี้เราขับ ซูบารุไปก่อน
In 400 meters, turn right.
โอเค ใกล้ถึงแล้วครับอีก500เมตร
Turn right.
เฮ้ย
In 200 meters, you will arrive at your destination.
อีก100เมตรครับเรียบร้อยมาเดี๋ยวเราแข่งต่อจากไลฟ์สดที่แล้วเลย
You have arrived at your destination.
โซโล่ นะครับแล้วก็ Horizon Present นั่นเองแล้วก็ WRX STI คู่ใจของเรา ไม่ว่าจะ แข่งแบบไหนก็เอา WRX ไปครับตอนเนี้ย มาแล้วครับจังหวะนี้ ไป นี่ เป็นการแข่งครับ เราก็จะเจอรถที่นิยมมาทำเป็นรถแรลลี่กันทั้งนั้นเลยเห็นไหม พวกมิตซูบิชิ ซูบารุอะไรอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมรถแรงยัง เฮ้ยเฮ้ยเราสู้ไหวไหมเนี่ย โอ้ทำไมรถมันแรงกันจังอะ โอ้ รถแรงมาก โอ้ลื่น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  ถนนแบบว่าลื่นมากเลยครับ โอ้รถแรงกันมาก เราต้องเน้นจังหวะแบบที่มันเบรกแล้วก็แซงขึ้นไป ถนนลื่นครับ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไป ถนนยังเปียกๆอยู่เลย ชืบดิบเอ้ย เกือบ มาเดข้างหน้า ข้างหน้าชื่ออะไรอะเมกะทอน ก็อตแซดไอ้ยะ ที่หนึ่งต้องเป็นของผม มานี่เดี๋ยวนี้เลย ตามไม่ทันนะครับ รถมันแรงมาก นี่เราอาศัยแบบ จังหวะที่มันเบรก เราก็ขึ้นแซงไป ข้างหน้าต้องเบรกแล้วครับ ต้องเบรกแล้ว เดี๋ยวเลย เดี๋ยวเลย เชตัวนี้ลงทางดิน ลงทางดินแล้วหลบไป รถช้าก็หลบไป อย่าขวางทาง ได้โอกาสแซงครับ เฮ้ย ชนเล็กน้อยไม่เป็นไร มันก็ชนเหมือนกัน จังหวะนี้เราขึ้นที่หนึ่งแล้วครับ ยาวๆเลยยาวๆ บอกเลยไปยาวๆ จังหวะนี้ เราแข่งไป 70% ชืบ ข้างหน้าเส้นเหลือง เบรกหน่อย โอเค 75% แล้ว checkpoint โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยเลยเลย เมื่อกี้เราเตลิดไปนิดหน่อยครับ ชึบ ดิฟ ท้ายชนเล็กน้อยไม่เป็นไร 84% แล้วครับ น่าจะที่หนึ่งสบายๆ เอาเรื่องอยู่นะ โอ้ย ขับรถอย่างนี้ เฮ้ย มันตามมาแล้ว ถนนลื่นมากเลยครับ ขับยากมาก ดิฟเข้าเส้นชัย นี่ ดิฟเข้าเส้นชัยแบบหล่อๆ เรียบร้อย Ford Legendary Ford อะไรเนี่ย
Into round 4 of the Dirt Racing Series.
โอ้ยตอนนี้ ปลดล็อก สนามใหม่
So, the new event program has been added to your schedule, and judging by your previous performance,
ปลด ล็อกสนามแข่งใหม่คือแบบ เต็มแมปไปหมดเลย แข่งไม่ทันแล้วเนี่ย
I'm looking forward to seeing what you make.
ขยันปลด ล็อกเหลือเกิน โอเค ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับ เราเคลียร์ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มีสนามไหนใกล้ๆที่ยังไม่ได้เคลียร์ไหม Top Gear Top Gear นี่ มันแข่งได้ไหมหรือว่ามันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปแข่ง dirt ต่อนะครับ สนามดินต่อ ไป ตอนนี้เหมือนกับว่ามันเป็น เกมเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงป่ะ ใบเหลืองๆเงี้ยน่าจะใช่นะครับ น่าจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงอยู่ ก็สวยไปอีกแบบนะ คือชอบเกมนี้ตรงที่ สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่แหละ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็เขียวขจี เดี๋ยวก็หิมะตกอะไรอย่างเงี้ย สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆชอบมาก โอเค เดี๋ยวเดินทางไปแข่งอีกที่หนึ่งนะครับ ระยะทางก็ไกลอยู่พอสมควร
400 meters. Turn left.
โอ้เตลิดเตลิดเตลิด โอ้ตรงนี้เป็นแม่น้ำเหรอ
Turn left.
เฮ้ย ตรงนี้เป็นแม่น้ำครับ ยังสวย ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว
Turn left.
เชิญเล็บ โอเค มาถึงแล้วครับ
You have arrived at your destination.
ชืบ จัดไป เรามาแบบโซโล่ Horizon Present ไปเลย A new car has been at your garage Ford RS Evolution เราได้ Ford RS Evolution มาเหรอ ไหนไม่เห็นมีเลยอะ แสดงว่าน่าจะใช้แข่งในรายการนี้ไม่ได้มั้ง เราก็ใช้ Subaru ไว้ก่อน เดี๋ยวรอจบรายการนี้เดี๋ยว เราไปดูรถใหม่ที่เราได้มาดีกว่า ได้ Ford อะไรมานะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว โอ้โห ฝนตก เจ้ายากไปไหนเนี่ย ถนนก็ยังลื่นเลย โอ้โห ไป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  หลบไปครับ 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 เฮ้ยอย่าเบียด อย่าเบียด ไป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  โห เวลาเราเปลี่ยนเกียร์ทีที่แบบ ความเร็ว drop ฮวบเลย หรือว่าคันอื่นมันแรงก็ไม่รู้นะ อุ้ยเลยเลยเลยโอ้ยเกือบเกือบ ดีนะแต่เบรกไว้ทัน เส้นเหลืองเส้นเหลือง ชืบ ได้โอกาสแซงครับได้โอกาสแซง ถึงแม้รถเราจะไม่แรงทางตรงนะครับ สู้ไม่ได้ แต่เราก็เน้นแซงทางโค้งเอา รถแรงแซงทางโค้งครับ นี่คือที่มาที่ไปนะครับ เข้าโค้งวงในได้เปรียบเสมอนะครับ โหนี้ จัดไป การแข่งนี่แบบเราห้ามเปิดลายให้คู่แข่งแม่ง เลี้ยวเข้าโค้งวงในกว่าเราเลยนะ โอกาสแพ้เราจะสูงมากนะครับ ถ้าเราเปิดลายให้คู่แข่งเลี้ยว แบบวงในใกล้กว่าเราอะไรเงี้ย ตอนนี้ครับชิวๆ 51% แล้วโธ่โหแดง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  เบรกนิดๆเบรกนิดๆ ชืบ เฮ้ยเลยเลยเลยโอ้เกือบชน ข้างหน้าแดงครับ ดิฟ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  ไปโหดูสภาพอากาศ คือมันให้อารมณ์เหมือนจริงมากแบบแรลลี่ก็แรลลี่แบบเปียกๆแฉะๆฟ้าครึ้มๆแบบ เกมนี้ทำออกมาได้ดีมากครับ แต่เกมมันก็เก่าแล้วอะเปิดตัวตั้งแต่ 2018 มั้ง ตอนนี้ก็ 2021 แล้ว เกมมันก็หลายปีแล้วอะแต่มันก็สวยอะ ชึบโอเค ข้างหน้าเป็นเส้นชัยแล้วครับ โอ้โหสบายๆดู ห่างกันเป็นแบบไม่เห็นฝุ่น เรียบร้อย ห่างกันไม่เห็นฝุ่นบอกเลย ได้เงินมารัวๆครับ โอเคตอนนี้เรามี สนามอะไรใกล้ๆอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะท่านผู้ชม มันเหมือนกับว่า เป็นแบบเป็นโรงรถ แบบเหมือนเคยเห็นคนอื่นเล่นอยู่นะ น่าจะใช่นะครับเป็นแบบว่าในพื้นที่กรอบสีม่วงเนี้ย จะมีโรงจอดรถเก่าๆ อยู่คันหนึ่งให้เราหาให้เจอในกรอบม่วงตรงเนี้ยเฮ้ยน่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวเราลอง ไปดูดีกว่า
Turn around when it is safe to do so.
เผื่อแบบไปเจอซาก Lamborghini อะไรอย่างเงี้ยเอามาทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ Lamborghini Gallardo อะไรอย่างเงี้ย Aventador
At the roundabout, take the first exit.
เราไปดูดีกว่าว่า เราจะหาเจอไหมโกดังเก่าๆในพื้นที่ สีม่วงนั้น ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะเข้าเข
In 400 meters, turn right.
ตสีม่วงแล้วนะครับนี่อยู่ทางขวามือ เดี๋ยวเรา turn right ไปตรงนี้ครับ
Turn right.
นี่ตรงนี้เราเข้าเขตสีม่วงแล้วแล้วอันดับต่อไปให้เรา ทำอะไร อันดับต่อไปให้เราทำอะไรให้เราหา โกดังเหรอ เราต้องไปแย่งกับคนอื่นปะเนี่ย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์อ่ะ
In 400 meters, turn right.
ชืบ ตอนนี้เราจะใกล้ถึงจุดศูนย์กลางของ
Turn right.
วงน้ำเงินนะครับเอ้ยวงม่วง
You have arrived at your destination.
เนี่ยจุดศูนย์กลางของวงม่วงอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงบ้านหลังนี้ครับ แต่ว่า เหมือนกับว่าโกดังเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงกลาง เราต้องหาโกดังให้เจอ น่าจะเป็นโกดังร้างๆหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ แต่ที่แน่มันอยู่ในวงม่วงครับ แต่เหมือนเราเห็น player อยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าอาจจะมีโกดังอยู่ตรงนี้มั้ง เดี๋ยวเราลองไปตาม player คนนั้นดู แต่เท่าที่เราดูมาเนี่ย มันก็เป็นพื้นที่กว้างนะ เราก็ไม่ได้เห็นโกดังไม่ได้เห็นอะไรนะครับ ทำไม player ไปอยู่บนนู้นอ่ะ เขามาทำอะไรอ่ะ อ๋อ น่าจะมาถ่ายรูปมั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องหาโกดัง ให้เจอแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันหน้าตายังไงเนี่ย อยู่ในวงสีม่วง แล้วตรงนี้คือมันเป็นภูเขาด้วยอ่ะ จะอยู่บนภูเขาหรือเปล่า บอกเลยลุยได้ทุกที่ครับ ลุยได้ทุกที่บอกเลย ใช่โกดังนี้หรือเปล่า เอ้า ใช่ด้วยเหรอ ใช่จริงด้วย ครับ
Found it! What did I tell you? Be right there.
เราเจอโกดังแล้ว ว่าแล้วมันต้องเป็นแบบว่าเปิดไปเจอเศษซากรถ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห Escort Turbo S โธ่
Whoa, check it out. Escort RS Turbo.
เฮ้ยเฮ้ย คันนี้ก็น่าปั้นอยู่นะ
Nice. Some 17-year-old boy loved this thing to death.
มาดูเป็นรถเก่าแบบ
Probably before I was even born.
น่าเล่น
Let's get it back to the garage.
เราเจอรถเก่าคันหนึ่งครับ เป็นของทาง Ford อุตส่าห์มาหา
Don't worry. If there's any hoon left in it, we'll find it.
เรียบร้อย สรุปได้ Ford มานะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร ให้เราไปแข่งกับเรือเหรอ มันบอกว่า showcase มา เหมือนกับว่าสถานที่แข่งมัน อยู่บนเขา showcase เรามาแบบโซโล่ครับ เราอยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร มันเป็นรูปเหมือนเรือไอเรือสะเทินน้ำสะเทินบกอะ ไหนเราต้องดูหน่อยดิ เฮ้ย มันจะมีรถแบบ ออฟโรดให้เราอย่างนี้เหรอ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ให้เราแข่งกับไอ้เจ้าเนี่ยนะ ฮะโอ้โหดูไซส์ ต่างกันลิบลับเลยเดี๋ยวถามจริง ฮะจริงปะเนี่ย ไม่น่าใช่มั้ง
Hey, Turbo. I know it feels like you're just getting started, but this showcase is as good an opportunity as you'll get to have some fans screaming your name.
ไม่น่า ใช่อ่ะ จริงปะเนี่ย เออ ไม่หรอกไม่หรอกคนบ้าอะไรจะไปแข่งกับไอเรือสะเทินน้ำสะเทินบก นี่รถเรามาแล้ว ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องยนต์โอ้โห เดี๋ยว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 ให้แข่งจริงปะเนี่ย เดี๋ยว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 เกินไปเกินไปโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้ลอยลอยลอยโอ้ อะไรครับเนี่ยเอ้ยเอ้ย โอ้แล้วใครมันสรรหาเอาไอ้คันนั้นมาแข่งวะนะ ใครมันสรรหาวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า โอ้มันโกงอ่ะมันไม่ขับตามไอ้เนี่ย checkpoint อ่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง มันโกงอ่ะดูดิมันไม่ขับตาม checkpoint อ่ะมันโกงอ่ะ แล้วเราจะชนะมันยังไงเนี่ย เฮ้ยมันโกงดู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 มันขับเฮ้ย ดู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 มันขับ เดี๋ยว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  เฮ้ย มันก็สรรหาเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอ เข้าโหมดถ่ายรูปหน่อยดิ ถ่ายรูปเห็นไหมเออเนี่ย ทำเป็นปกซะหน่อย ไปเราไปแข่งต่อครับ จะชนะไหมเนี่ย เอ้ยโอ้ โอ้เรือดิฟเรือดิฟ โอ้ดูมันขับโอ้โหมันแบบ มันขับได้โหดมากแล้วแบบมันขี้โกงอ่ะ ดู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 มันลัด ไปลัดมางั้นแล้ว ดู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 มันทำโอ้เรือดิฟเรือดิฟ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ดูมันทำดูมันทำโอ้ดูดูมันชน ใครเขาสรรหาเอามาขับวะเฮ้ย คือไม่มีรถดีๆในการแข่งเลยหรือไงวะ โอ้แล้วมันแรงมากเลยน่ะไม่ธรรมดานะน่ะ ดูมันดูมันดูมัน เฮ้ย จะชนะไหมเนี่ย โอ้โห แม่เราก็อยากจะเอารถเราลุยอย่างนั้นบ้างจัง ดูมันลุยดูมันลุย เออ นี่แข่งทางตรงอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย มันบัง มันบัง เฮ้ย ชนะไหม ชนะ ชนะครับผมโอ้ยเฉียดฉิว
Nice!
โอ้
Four wheels beats two fans and a big air mattress any day of the week.
เดี๋ยว โอ้ โอ้ดู เสี้ยววิ
I never doubted you for a second.
ห่างกันแค่500เสี้ยววิเอง ดูดิ เอาง่ายๆตีไปง่ายๆคือห่างกันแค่วิเดียวอ่ะ โห เกือบแพ้ โห แล้วใครเขาสรรหามาขับวะเนอะ อุ้ยดีนะเกือบแพ้แล้วไม่งั้นได้แข่งใหม่อะเนี่ย โอ้โห ก็สรรหาจะมาขับเนาะ
Well, don't stop now. What am I going to tell people if our brand new showcase champion doesn't qualify for the Horizon Winter season?
เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ เล่นซะเหนื่อยเลย แม่ง สรรหาจริงๆ อุ้ยอะไรอะ Ferrari F50 GT CJ5 Renegade Ford Gymkhana Ford GT เฮ้ยอยากได้ว่ะ Toyota Baja Truck Subaru ฮะยังไง Porsche 718 โอ้โหนี่โคตรเก่าเลยคันเนี้ย เฮ้ย Lambo Aventador เฮ้ยอยากได้อ่ะ อุ้ย The Welcome Pack อ๋อ มันเหมือนกับมัน ว่าแล้ว มันจะพาเราไปเสียตังค์นะครับ Welcome Pack ก็จะได้รถพวกนี้เนาะ ไม่เอาอ่ะ ไม่มีตังค์ โห showcase อย่างดี สรุปให้เสียตังค์ โธ่ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ก็ จบกันไปกับการแข่งกับเรือนะครับ ก็โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ